สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักหน่วยล่างชุดพิเศษสี่ประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะดูสูตรหลักหน่วยล่างนะคะในชุดพิเศษ พิเศษก็คือมีแค่สามตัวนะคะ ลักษณะแบบชุดพิเศษนี้อาจารย์ก็เคยวางไปให้บ้างแล้วนะคะทีนี้เรามาดูสูตรนี้กันบ้างนะคะ สูตรที่มันเข้า สองแปดนะคะ จะเป็นหลักหน่วยล่างนะคะชุดพิเศษ ทำลักษณะแบบนี้ก็มีอยู่หลากหลายชุดนะให้ท่านผู้ชมคัดเลือกนะคะตัวเลขที่เราชอบ ในตัวสูตรนะคะ เราจะใช้แสนบวกหน่วยล่างคูณด้วยสามนะคะมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกห้ามีทั้งหมดสามตัวนะคะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ด เจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชม เจ็ดเก้าเดี๋ยวอาจารย์เปิดตรงเจ็ดเก้าให้ดู ก็ระยะเดิน พอสมควรนะสิบงวดด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่น่าทิ้งสำหรับสูตรนี้ เจ็ดเก้าฮะ สำหรับสูตรที่ออกงวดที่ออกเจ็ดเก้าเราก็จะย้อนไปหนึ่งงวดใช้งวดที่ออก เก้าศูนย์นะคะสี่แปดหนึ่งตามนี้เลย ทำตามคำสั่งสูตรนะใช้ตรงไหนบ้างเดี๋ยวอาจารย์จะติ๊กให้เนาะ แสนตัวแรกคือเลขแปดนะแล้วเราก็ใช้หน่วยล่างตัวนี้ออกเก้าศูนย์ ศูนย์นะคูณสามก็ต้องได้ศูนย์นะนี่ค่ะใช้แค่สองตัวบวกกันเดินสิบงวดรวดเลยเนาะ แปดกับศูนย์บวกกันได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะออกเจ็ดเก้างวดแรก แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง เจ็ดเก้าอย่างนี้เลยเนาะ งวดที่หนึ่ง เราก็คำนวณต่อไปเป็นงวดที่สอง ตรงที่ออกเจ็ดเก้า แสนเลขเก้านะคะแล้วก็เอาหน่วยทั้ง ที่หน่วยล่างนะหน่วยล่างก็คือเลขเก้าตัวนี้ เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้ากับเจ็ดบวกกันก็เป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองออกหนึ่งเจ็ดนะคะเนี่ยก็เข้านะคะงวดที่สอง นี่ก็ดูงวดที่สามนะคะ ตรงที่ออกหนึ่งเจ็ด แสนเก้าหน่วยล่างเลขเจ็ดคูณสามสามเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งเก้ากับหนึ่งก็เป็นศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกห้าเป็นหกออกหกศูนย์นะหกศูนย์ เอาหลักหน่วยนะคะที่เป็นเลขศูนย์ ก็มีหลักสิบนะสามตัวนี้ก็แถมมาด้วยนะ ใส่ให้นะ ต่อไปงวดที่สี่ ตรงที่ออกหกศูนย์แสนเลขสอง บวกหน่วยล่างเลขศูนย์คูณสามก็ได้ศูนย์ สองก็ศูนย์บวกกันก็ได้สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกห้าเป็นแปดออกสี่สองได้เลขสอง ใช่ไหมคะหลักหน่วยเหมือนกันนะ ต่อไป งวดที่ห้านะคะงวดที่ห้า งวดที่ห้าดูที่ออกสี่สองแสนเลขห้า หน่วยล่างเลขสองคูณสองตัวนี้เนาะคูณสามเป็นหกสองสามหกห้ากับหกก็เป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ดออกสามหนึ่งเข้าตัวนี้ค่ะเลขหนึ่ง นะครับ ต่อไป ขยับขึ้นไปเนาะงวดที่หก งวดที่หกตรงที่ออกสามหนึ่งหลักแสนเลขห้า หลักหน่วยล่างเลขหนึ่งหนึ่งคูณสามได้สามห้ากับสามก็เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้ากับห้าก็เป็นสิบสี่ออกแปดเก้าค่ะ หลักหน่วยก็คือเลขเก้า แล้วก็ หลักสิบนะ มีหลักสิบมาให้ แปดเก้าสองตัวเลยนะคะ ต่อไปงวดที่เจ็ด งวดที่เจ็ดตรงที่ออกแปดเก้า หลักแสนเลขสี่ หน่วยล่างเลขเก้า เก้าคูณสามนะเป็นยี่สิบเจ็ด สี่กับเจ็ดก็เป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกห้าเป็นเจ็ดออกสองหนึ่ง หลักหน่วยเลขหนึ่งนะคะ หลัก สิบเลขสองอ่ะได้สองตัวสามงวดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ งวดที่แปด งวดที่แปดก็ออกสองหนึ่งแสนสามเขียนไว้เลย แล้วก็หน่วยล่างเลขหนึ่งหนึ่งคูณสามได้สามสามก็สามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองออกสี่หกนะคะสี่หก เลขหก ตัวนี้ก็เดินค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันเนาะ ตัวนี้ นะคะตอนนี้เราก็มาทำต่องวดที่ออกสี่หก แสนเลขสี่เขียนไว้ หน่วยล่างเลขหก หกสามเป็นสิบแปด สี่กับแปดบวกกันเป็นสิบสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกห้าเป็นแปดออกสองแปดนะคะสองแปด มาตัวเลขตัวแทนนี่นะคะและไอ้แถวข้างหน้านี้ก็เดินดีนะคะท่านผู้ชม นี่ ตัวนี้เลย อันนี้เราก็มาเช็คเนาะ ตรงนี้อ่า ตัว ข้างหน้านี้สังเกตมันเดินนะคะท่านผู้ชม ตรงที่ออกสองแปดแสนเลขศูนย์ หน่วยล่างเลขแปดเนาะสามแปดเป็นยี่สิบสี่นะคะ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะเลขศูนย์นะคะเลขศูนย์ อันนี้หลักหน่วยนะคะถ้าเป็นคู่คี่นะที่อาจารย์คำนวณให้ไปมันจะได้เป็นเลขคี่นะคะเลขคี่ ตรงนี้เรารอผลอยู่เนาะได้เป็นเลขคี่นะคะ อ่าถ้าเป็นเลขคี่เราก็จะเลือกมันมีอยู่แค่ตัวเดียวนะคะก็คือเลขห้า ถ้าสูตรนี้เข้าก็น่าจะเป็นเลขห้า แล้วถ้ามันชนกับอีกหนึ่งสูตรที่อาจารย์สอนไปให้หลักหน่วยล่างใน ชุดที่อะไรคะ เออสามตัวเหมือนกันมันจะมีตัวชนนะที่เป็นเลขศูนย์นะท่านผู้ชมแล้วถ้าเป็นหลักหน่วยล่างระยะยาว สี่ มีนะคะ ห้าชอบนะอาจารย์ชอบเลขห้าแล้วก็ศูนย์แล้วถ้าเกิดว่า หลักเอ่อหลักหน่วยล่างถ้ามันมาเป็น เลขเก้าเนาะเลขเก้าใช่ไหมคะ อยากให้ติดตัวนี้ไว้ตัวหนึ่งถ้าถ้าใครชอบเลขเก้านะคะ หลักหน่วยที่เป็นเลขเก้าที่จะไม่มีอยู่ในนี้นะคะ อยากจะให้ติดสี่เก้าไว้หนึ่งชุดนะคะท่านผู้ชม สี่เก้าเลยเนาะหนึ่งชุดอย่าลืมนะคะเพราะอาจารย์คิดว่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่น่าสนใจอีกหนึ่งสูตรตั้งแต่งวดที่ออกหกศูนย์เนี่ยเลขศูนย์นี้มาหน่วยใช่ไหม สองมาหน่วยหนึ่งมาหน่วยแปดมาสิบนะหนึ่งมาหน่วยหกมาหน่วยสองมาสิบใช่ไหมเหลือสี่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม เผื่อเป็นเผื่อมันจะเป็นเลขวิ่ง <coughs> เลขวิ่งตัวเดียวนะคะเลขสี่ เนี่ย สี่แล้วถ้าเป็นสี่ห้านะเป็นตัวมายากนะคะถ้าเป็นห้าอาจจะเป็นลักษณะของอ้าวแปดห้าหกห้าอย่างนี้นะ ถ้าเป็นเลขเก้าอาจจะเป็นสี่เก้านะคะท่านผู้ชมเลขสี่ตัวนี้ ถ้ามานะที่เป็นแถวข้างหน้าที่มันชอบเดินเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอนิดนึง ค่อยๆลดไปหน่อยนะจะได้ดูเยอะๆโอ้ยลดไม่ลงค่ะท่านผู้ชมรอแป๊บ นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวข้างหน้าเนี่ยมันเดินดีเนาะ ถ้าเลขสี่มาก็อย่าลืมจัดสี่เก้านะคะสี่เก้าแต้มสามมีอยู่นะคะแต้มสาม แต้ม หนึ่งสองสามก็ได้อยู่นะคะแต้มสามได้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็แต้มที่อาจารย์ใช้เป็นแต้มระยะยาวอยู่นะ แต้มตัวนี้ก็น่าจะเป็น โอ้อยู่เล่มไหนก็ไม่ทราบเนาะจำได้ว่ามีแต้มสามอยู่นะ เล่มสามแล้วมั้งเล่มสองหรือเล่มสาม ไปดูก่อนแต้มที่ไม่หลุดเลยเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ แต้ม บางสูตรบางสูตรก็มีนะแต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นแต้มต่ำๆนะคะท่านผู้ชม แต้มเนาะ หาแต้มก่อน จะตามแต้มไหนดีนะคะแต้มสาม สูตรนี้ก็มีแต้มสามนะคะท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยแต้มสาม สองแปดในระยะยี่สิบเอ็ดงวด เจ็ดแปดเก้าหกสามหนึ่งนะคะ โอเคแบบนี้ก็มีแต้มสามอยู่ เนี่ยสี่เก้าเป็นสิบสาม อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นลักษณะ ที่มันเคยมาถ้าเป็นตัวหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยเลขแปดตัวนี้อยู่อยู่หลักสิบมีนะคะ แล้วก็เลขสองตัวนี้อยู่หลักสิบนะคะ เอาเฉพาะแถวหน้านี่นะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นสี่นะคะสี่เก้านะคะท่านผู้ชมหรือจะเป็น สี่เก้าหรือว่าถ้ามันไม่มาเนาะมันมาเป็น ถ้าแนวทางของเลขเก้าก็จะมี อีกตัวหนึ่งก็อ่ะแปดเก้าใช่ไหม หลักสิบมาตรฐานเราได้เลขแปดก็แปดเก้า หรือว่าตัวที่มันเคยหลุดของงวดที่แล้วจระเข้ฟาดหางถ้าเอาไม่อยู่ก็ หกเก้า นะคะ แบบนี้หกเก้าโอ้แต้มห้าไม่มีนะคะท่านผู้ชม แต้มห้า แต้มไม่ได้เนาะอันนี้ได้แต้มนะอันนี้แต้มเจ็ด อันนี้ได้แต้มอยู่นะคะก็จะเป็นชุดนี้ สำรองไว้เนาะลองดูถ้าเกิดชอบเลขห้านะ เลขห้า สี่ห้า สี่ห้าแต้มเก้าก็มีอยู่แต่เป็นเป็นตัวมายากนะคะท่านผู้ชมเผื่อตัวนี้มามาด้วยกันมันเคยมาสองตัวเอาเขียนไว้ให้ก็ได้เนาะ เคยเคยถูกนะคะตัวนี้ สี่ห้าเคยถูกแต่นานมากแต่นานมาทีแต้มเก้าอาจารย์เขียนให้ก่อนเนาะแต้มเก้า แต้มเก้าได้อยู่นะ ถ้าเป็น ตัวเดียวใช่ไหมเลขห้าถ้าเอาหลักหน่วยตัวนี้เลขห้าเป็นเลขคี่ใช่ไหมได้ตัวเดียวเลขห้าก็จะเป็น เอ่อแปดห้า หรือว่า แปดห้าเป็นสิบสามเนาะ แปดห้าเป็นสิบสามก็เหมือนสี่เก้าเนี่ยได้แต้มนะคะ แล้วก็จะเป็น หกใช่ไหม หกหกห้า หกห้าเป็นสิบเอ็ดได้แต้มอยู่นะท่านผู้ชม ถ้าหกห้าได้นะแต่ถ้าหกเก้าไม่ได้นะหกห้าเป็นแต้มหนึ่ง ได้อยู่เนาะ ได้นะคะก็จะมีตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้ใครแล้วแต่คนชอบหลักหน่วยนะคะใครชอบแนวทางของเลขเก้าก็ตามนี้ สี่เก้าแปดเก้านะคะ ได้แค่สองตัวนะ ส่วนหกเก้าไม่ได้แต้มนะคะ อันนี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ก็ ขีดข้างล่างให้ กลัวเลขสี่ตัวนี้มานะคะเป็นแถวมาเลยนะไม่แน่นะ จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะสี่เก้าใส่ใส่สีไว้ให้ก่อนนะ สี่เก้า ได้นะได้แต้มนะคะแปดเก้าเนาะ แล้วก็หกเก้านี้ไม่ได้ฮะอาจารย์ตีตรงนี้ให้อีกนิดหนึ่งสี่ห้าได้แต้ม สี่ห้าแต้มได้ หรืออาจจะ หรืออาจจะยังไม่มาไม่มาเลยเนาะ การคาดการอาจจะ สัญจรอาจจะคาดไม่ถูกก็ได้นะคะท่านผู้ชมจะคาดการถูกไหมใครชอบตัวไหนลองคอมเมนต์เข้ามาเนาะ กลางคืนหลังสองทุ่มไปแล้วลองโทรมาคุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวก็ได้นะ แล้วก็ใครมีเลขอะไรดีๆลองโทรมาคุยดูเนาะ เนี่ยค่ะอาจารย์ลองสังเกตดูอันนี้มันถ้าเป็นเลขคี่มันมีตัวเดียวเลยคือเลขห้านะคะ เลขห้านี้จะมาหรือไม่แล้วมันก็ไปชนกับหลักหน่วยล่างระยะยาวยี่สิบเอ็ดงวดรวดนะคะซึ่งมันไม่มีแนวทางของเลขเก้าแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้อาจารย์ก็กันไว้ให้แล้วนะคะเลขเก้าตัวนี้ซึ่งเป็นตัวมายากด้วยแต่อาจารย์ก็กลัวมันหลุดนะ ก็เหลือตอนนี้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าชุดนะคะท่านผู้ชมห้าชุด ใครชอบเลขเก้าก็มีแค่สองชุดใครชอบเลขห้าก็สี่ห้าแปดห้าแล้วก็หกห้า ประมาณนี้ ถ้ามีอะไรเด็ดๆแล้วก็เด่นๆอาจารย์จะรีบวางให้เลยเนาะ ไม่แน่นะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วมันก็ยังเข้าอยู่เนาะ ตัวที่เป็นเลขสี่ก็ไหวหวั่นอยู่นะคะเลขสี่ จะสี่อะไรคะท่านผู้ชม สี่ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ มันไปชนกับบางสูตร บางตัวเลขที่อาจารย์เล็งอยู่นะคะ มันจะเป็นเลขสามกับเลขสี่ถ้ามันมาแต่ส่วนใหญ่มันเดินดีที่บนนะ แต่ถ้ามันมาล่างก็ติดเลขสี่ไว้ด้วยแล้วกันสี่เก้าตัวนี้เลยนะ สี่เก้าแปดเก้าแปดห้าหกห้านี่ก็ได้สี่ตัวนี้ก็ได้นะคะ สี่เก้าแปดเก้าแปดห้าหกห้า สี่ห้านี่ก็เป็นตัวที่อย่างที่บอกมามายากแต่เคยมาครั้งหนึ่งอาจารย์เคยคำนวณให้มีช่องเดียวเลยค่ะที่ให้สี่ห้าแล้วมาจริงนะนานมากก็หลายปีแล้วนะท่านผู้ชม อ้าวพิจารณาด้วยตัวเองเนาะลองเลือกดูนะคะ อ้าวช่องที่กำลังสอนแล้วก็คำนวณให้ดูนี่ก็คือ Me De Channel นะคะอาจารย์ก็นั่ง เอ่ออยู่บัญชาการอยู่ตรงนี้นะคะอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวลงให้ เอฟ ซี เนาะจากคลิปนี้ไปก็จะเป็นครบล่างเลยนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ